สบายดี สบายดี
พี่น้อง ขอสามัคคีนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่วัดคือเก่ามื้อนี้ก็ อยู่วัดคือเก่าประจำอยู่วัดเนาะ ก็ขอบคุณทางป้าเมาเนาะเป็นตากล้องให้พี่น้อง
<laughs>
บ่าวนาหิวข้าวแฮง
อ่ะเอาเลยตามสบาย กับสบายดี FC ทุกท่าน
เด้อสุผู้สุคน
โดย สบายดี FC ที่เขามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวนา คลิปนี้จะนำเสนอขอเก็บภาพบรรยากาศตอนกินข้าวเนาะ ทางช่องบ่าวแพงเพิ่นก็ได้อ้ายใหญ่ใจดีเนาะซื้ออาหารลงมาให้ ขอขอบคุณทางอ้ายพรเนาะ แล้วก็แม่ คุณแม่ใจดีอยู่สิงคโปร์
ขอบคุณเจ้าภาพเนาะ ที่เพิ่นซื้ออาหารให้ครับสุขภาพแข็งแรงพี่น้อง
โดย
ร่ำรวย มีแฮงเด้อ
มื้อนี้ก็ผู้ขึ้นไปกินอยู่ทางบ้านก็มีเด้อ ส่วนหลายก็จะเป็นผู้หญิงหลายกว่าที่กินอยู่ ในวัดนี่เนาะ
สบายดีพี่น้อง อันนี้ที่แม่ครัวพี่น้อง
สบายดี FC บ่าวนาเนาะ หายหน้าหายตาไปเลยเนาะบ่าวนาเนาะ
ไม่กินน้ำใช่กูเด้กูเด้น้ำกูเด้น้ำสบายดี
ฝากหน่อยเด้อฝากช่องบ่าวนาเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ไปติดตามให้เพิ่นแหน่ให้เพิ่นผ่านไวๆหน่อยเนาะ
ช่องบ่าวนาคนขยันพี่น้อง
แม่นขยันคือกันพี่น้อง
เออว่าหน้าคนขยัน อ่ะบอกขยันเลยหนาหมูมีแต่ฝ่าอันบันหน้าเนาะ
ช่อง บ่นาโมมีแต่บ่าวนาบ่
โอ้ย แม่นแล้ว
โอ้ยอย่าเห็นปลาเมาว่าอะไรอย่าไป
อ้าวแม่ครัวสวดๆ
โอ้
เปลี่ยนชื่ออีกได้สอง
ย
บ่าวนาคนขยันแม่ครัวว่าอยู่นาโมตลอด
หน้าหมูนะมีแต่เบาหน้าได้อพี่น้อง
ชาวบ้านนั่งกินข้าวสามัคคีกันพี่น้อง ไรแซ่บ
ปารีก็ได้เมา
ปารีฟิวขาดพี่น้องเด้อเดียงดังเลยเลยจ้ะ
<laughs> ขอขอบพระคุณทั้ง ผู้ใหญ่ทุกท่านที่เข้ามาช่วยเหลือเนาะหรือว่า ซื้ออาหารการกินมาให้ ขอบพระคุณอีกเทื่อหนึ่งทั้งไอพรอยู่จาก USA เนาะมาทางส่องทางบ่าวแพง แล้วก็ขอบพระคุณทั้งคุณแม่ใจดีจากสิงคโปร์ซื้อผักเนาะอุดหนุนทั้งบ่าวแพง ส่วนปลาก็อุดหนุนทั้งจานผิดเนาะแล้วก็ให้เอามา สู่ชาวบ้านเฮากินเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสร้างศาลาโรงธรรม ขออนุโมทนาบุญนำเด้อ อ้ายแล้วก็ทั้งคุณแม่ใจดีเนาะ แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เขามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวนา ป้าเม่าเห็นบ่าวนาอันเพิ่นสู้เวียกหลายแล้วเพิ่นก็หิวข้าวเนาะเพราะว่ามันเที่ยงละ ก็เลยว่าบ่เห็นถ่ายภาพบรรยากาศให้ FC เบิ่งเพิ่นว่าโอ้ยมันหิวแฮงเพิ่นว่าป้าเมาก็เลยอาสาเป็นตากล้องให้เนาะ เพื่ออยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมภาพบรรยากาศอยู่ในวัดนี่เนาะ ตอนกินข้าว ผ้านี่เป็นผ้าน้องแตงป้าน้องแตงน้องแตงน้องแตง อันทรงผมน่ะแต่เมื่อคืนนี่
อีกสองมืออีกสองมือยังเห็นอยู่
ทรงผมของน้องสาวข่อยแต่เมื่อคืนนี่จะแม่นคุ้มค่าค่ะ
มาแก่มาดิ
จักผู้ใดเป็นสร้างอันเปียให้
เด้
ฮะ
ช่างอยู่พี่ช่างอยู่เด้
ป้าน้องฝน สาวฝน
อันนี้สร้างอันนี้สร้างอันนี้เป็น อันนี้แซงอันนี้นะ
<laughs>
ฮะคือเขาเปียหาย
อาหารกะแซ่บหลาย
เบิดแล้วบัดนี้
แซ่บแซ่บกินมื้อได้กะแซ่บยังวะ กะออนซ่อนอยู่กินแซ่บ อยากได้หลายๆมาให้เพิ่นกินแต่ว่ามื้ออื่นนี่มีเนาะมีปลาหาโลแล้วก็มีข้าวปุ้นเนาะ อาจสิเป็นทั้งอันเอื้อยใจดีของเฮาทั้ง อิตาลีบ่ให้ข้าวปุ้นมาเนาะ มาสมทบนี่ให้ชาวบ้านเฮาได้อยู่ได้กิน ก็ติดตามชมเนาะในคลิปมื้ออื่น ในคลิปทั้งช่องสาวแพงแล้วก็ช่องบ่าวแพงเนาะ ติดตามชมเด้อ ป้าเมามาค้ำเพศนั่นกินหยังกะเกี้ยงอำหับโอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนหยังวะ นี่ทางอา
สบายดีพี่น้องเบิดทุกคนสบายดีพี่น้อง
อะไรใจดี
มาเฮ็ดวัดพี่น้องกินข้าวอยู่วัด
แล้วก็น้องเขา น้องเขานี่ต้องติดกับปลาดูมาตลอดนะ
มาแม่แน่ลูกมาปฏิปาลูกแม่ มาแต่เช้าหัวอยู่พี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บหลาย
แซ่บหลาย มุมสุดน่ะเป็นทีมงานแม่ครัว เขาปาลี่เนาะแล้วก็เจนาแดง เจนาดำจะไปใส่บ่เห็น
เนี่ยนะด้านมาได้มา
โอ้
เอาอีบ่พักทางนั้นเนาะ
หลังจากที่เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนี่ป้าเมาก็สิไป อันมอบเงินให้ทางนาคองไผ่เด้อทางวัดนาคองไผ่ติดตามชมอยู่ช่องสะแพงเนาะ ยังบ่ทันแล้วเวียกเนาะมื้อนี้หลังจากที่แล้วเวียกเรียบร้อยป้าเมาจึงสิได้ โง่มาเฮ็ดเวียกของตัวเองยิบผ้าพี่น้อง ตอนนี้แบ่งเวลาจัดตารางขนาดเลยตอนนี้จนบ่มีเวลาเลย
มีเวลาอยู่
มีเวลาพักผ่อนเลยแหละ
บ่มีนะ
แต่ก็หักเต็มใจเนาะดีใจตื่นเต้น
บ่มีเวลาปิ้งไก่บ่มีเวลาเฮ็ดขนมจ้ะ
มีความสุขหลาย ຍິນດີເດີ ຍິນດີ ຖ້າຜູ້ໃຫຍ່ທາງໃດຢາກອຸປະຖຳເນາະ.
ເຕັມໃຈເລີຍ.
ແມ່ນ ຢາກອຸປະຖຳຊ່ວຍເຫຼືອທາງດ້ານໃດກໍຍິນດີເນາະ ເປັນດ້ານອາຫານການກິນບໍ ຫຼືວ່າຊິມາສົມທົບທຶນສ້າງສາລາໂຮງທຳ ຊິເປັນປູນເປັນເຫຼັກກໍຍິນດີເນາະ ຍິນດີຕ້ອນຮັບ ຍິນດີເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເດີ.
ຫຼອມລົງເລີຍ.
ພາໄດ້ກະກ້ຽງ ພາໄດ້ກະກ້ຽງ ແຊບຫຼາຍ ແຊບຫຼາຍ. ບໍລິການເຖິງທີ່ ໂຈມໃໝ່ໜ້ອຍເອີຍ.
ເຮືອເນາະ ແຊບຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕຳບັກຫຸ່ງ ທັງເຜັດທັງແຊບທັງເຄັມ ຄົບຊຸດ.
ຫຼັງຈາກທີ່ເກັບພາບບັນຍາກາດຕອນກິນເຂົ້າແລ້ວ ມອບໃຫ້ບ່າວນ້ອຍໄປຕິດຕາມເບິ່ງວ່າເຮັດຮອດຂັ້ນໃດແລ້ວເນາະ ງານຂອງເຈົ້າ.
ໂດຍ ໂດຍ
ໂດຍ ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍໄດ້ 7 ນາທີແລ້ວເນາະ ໄປຕໍ່ທາງນັ້ນເລີຍເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ
ໂດຍ ໂອເຄ ປ້າເມົາຊິໄປນະຄອງໄຜ່.
ຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ກຳລັງແລ້ວສອງຫ້ອງ <laughs> ກຳລັງແລ້ວສອງຫ້ອງເນາະ. ເທຕອນເຊົ້າ ຕອນທ່ຽງພັກຜ່ອນກິນເຂົ້າ ເພາະວ່າກະເມື່ອຍ ເທິງຜູ້ປາດ ແລະກະທັງຜູ້ສົມປູນ ໃສ່ໂມ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ບ່າວນາກໍເປັນຜູ້ຄຸມໂມ່ເນາະ ປະສົມ ກໍວ່າແມ່ນ. ນີ້ແຫຼະ ຕອນທ່ຽງກະ ຫຼັງຈາກພັກກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວ ພັກຜ່ອນ ເອົາເຫື່ອເອົາແຮງ ແລ້ວກໍຊິຕໍ່ຫ້ອງນີ້ເນາະ ຕໍ່ຫ້ອງນີ້ ຕໍ່ຫ້ອງນີ້ແຫຼະນີ້ ກໍໜາເຕີບ ເພາະວ່າພື້ນອີກຢ່າງກໍໄດ້ລະດັບແດ່ ບໍ່ໄດ້ລະດັບແດ່ ບ່ອນເລິກ ບ່ອນສູງ ບ່ອນຕ່ຳ. ກະໝໍ້ ບ່ອນບ່າວນາຢືນຄຸມກໍຢູ່ປະມານນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ກິນຕຳບັກຫຸ່ງກໍແຊບຫຼາຍເນາະ ເຜັດໆເຄັມໆຈັກໜ່ອຍ ໃສ່ກະແປ້ງບ້ານເຮົາຕາມຄອງອີກ ໂອ້ຍ ແຊບຄັກ. ເກັບພາບບັນຍາກາດໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງ.
ນີ້ຄືຊິສ້າງພະເນາະ ສ້າງພະ ກຳລັງຂຶ້ນແທ່ນ ຂຶ້ນແທ່ນ ຂຶ້ນແທ່ນ ແລ້ວກະເລີ່ມປັ້ນ ເລີ່ມຂຶ້ນແທ່ນ ກະຊິໃຫຍ່ພໍສົມຄວນນີ້ພີ່ນ້ອງ ກະຊິໃຫຍ່ພໍສົມຄວນ. ບ້ານເຮົາເຮັດເອງເນາະ ບໍ່ໄດ້ຈ້າງ ສານຕໍ່ເອງ. ຝາກພີ່ຝາກນ້ອງກົດໄລກົດແຊເດີ ຝາກເຂົ້າເບິ່ງເຂົ້າຊົມ ເຂົ້າຕິດຕາມຊ່ອງບ່າວນານີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ບ່າວນາກໍຊິຂໍຈົບພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ ສົມມາພາຄວນ ກໍຊິພາກັນພັກຜ່ອນນິດໆໜ້ອຍໆ ກໍຊິລົງເຮັດເທໃຫ້ມັນແລ້ວ ປະມານຄ່າວໆ ເດົາໆ ກໍຊິປະມານ 3 ຫຼື 4 ມື້ 5 ມື້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກໍຊິແລ້ວ ເທເນາະ ເທໄປເລື້ອຍໆ ເລັ່ງຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າຊາວບ້ານເຮົາກໍເມື່ອຍ ຊິໄປເລັ່ງເຮັດຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້ ເລັ່ງເທຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້ ໃຜເຮັດໃຜກໍເມື່ອຍເນາະ ວຽກລວມ. ບໍ່ຫຼາຍໃຫຍ່ຫ່າງນຳພີ່ນ້ອງເນາະ ຂໍລາພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ ສົມມາພາຄວນເຖິງແກ່ເວລາແລ້ວ ບ່າວນາຂໍລາພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ ສະບາຍດີ.